ค่ะ มาพ้อกันอีกคือเก่า แม่ใจยากใจมารเอาลูกทิ้งถังขยะพี่น้อง เพิ่งเคยเห็น ป๊าดติโท มันคือเป็นตาหน่ายแท้ มันเป็นตาหน่ายอีหลี ลูกคลอดออกมาใหม่ๆ ตัวอ้วนท้วนอยู่ เอาไปทิ้งถังขยะเฉยเลย อันข่าวกู้ภัยที่ว่าไปหากับข่าวที่ว่าชาวบ้านได้ยินนี่ บ่มั่นใจว่าเป็นข่าวเดียวกันบ่ แต่ว่าตามเสิร์ชเบิ่งในยูทูบนี่ ส่วนมากสิเป็นไอ้ที่ว่าชาวบ้านเพิ่นพ้อ บัดนี้ก็ได้มาเอาเด็กมากอดไว้ แล้วก็เป็นเด็กผู้ชาย เพิ่นอ้างว่า อันลูกบ่หายใจ เพิ่นก็เลยให้เอาไปทิ้ง อันนั้นสาวพม่า หรือเมียนมานั่นแหละ ให้เอาไปทิ้งเนาะ ให้แม่เอาไปทิ้งถังขยะ บัดนี้ชาวบ้านเขาก็เลยพ้อ เขาก็เลยได้ซ่อยเหลือเด็ก บัดทีนี้อันนี้ก็เบิ่งใหม่มื้อหว่างกี้นี่แหละ 19 ชั่วโมง ว่ากู้ภัยไปพ้ออยู่ในไอ้ถุงขยะสีดำๆ ก็เปิดถุงก็รื้อหา ตอนแรกก็บ่ได้ยินเสียงเด็กน้อยฮ้องดอก ก็รื้อหา มันก็ค่อยๆ ไง่ บัดนี้สงสัยได้ยินเสียงเด็กน้อยฮ้องหรือจั่งใด มันก็เปิด มันฮ้องแต่มันบ่มีเสียงแหม มันก็เปิดถุง โอ้ ยังดิ้นอยู่แหม ขายังดิ้นอยู่แหม จั่งใดจั่งกล้าเอาไปทิ้งพี่น้อง จะแม่นตาหน่ายคัก ก็เป็นขาดิ้นอยู่เลย บัดทีนี้กู้ภัยก็เลยให้อันผู้ช่วยแม่ญิงนี่ เอาเข้าไปไว้ในห้อง แล้วก็เช็ดทำความสะอาด แล้วก็ตัดสายดือเนาะพี่น้อง โอ้ย เห็นแล้วก็เหลือโตนเด็กน้อย จะแม่นจั่งใด อันยาคุมก็มีอยู่โคบโคบโคบ หมอเขาฉีดให้ฟรีก็มี อันอยากเสียเงินกับคลินิกก็มี อันถุงหยอกถุงยางก็มี เทคโนโลยีนี่ก้าวหน้าแล้ว ก็ยังสู้ปล่อยจนว่ามีลูกมีเต้า พันมีมาแล้ว คลอดมาแล้วไปทิ้งถังขยะ เว้ย จะแม่นตาหน่ายคักพี่น้อง ตาหน่ายคัก เฮ้ย ลางเทื่อก็ได้ หันบ่พร้อมก็น่าสิเฮ็ดหมอกเฮ็ดหมันให้มันเรียบร้อย บ่ต้องปล่อยให้เอา บ่ต้องปล่อยให้มีดอก เศรษฐกิจจั่งซี้มันก็บ่ค่อยดีแล้ววะ อันก็บ่ได้สงสัย ก็บ่ได้คิดว่าอยากสิมีลูกตั้งแต่ทีแรกแล้วล่ะ ก็เลยท้องแล้วก็จักสิจั่งใด บัดยามคลอดก็เลยไปทิ้ง คิดมักง่าย มันสิบ่เป็นตาบาปในหัวใจแน่บ่ ลางเทื่อก็ได้เนาะ เห็นคอมเมนต์ก็ผู้ใดก็ว่าเหลือโตนเด็กน้อย เหลือโตนเด็กน้อย ข้อยเองก็เหลือโตนเด็กน้อยคือกัน แต่ก็หันคิดไปอีกในมุมของเขาก็บ่ฮู้ว่าเขามีธุระธุรังมีหยัง มีความจำเป็นอิหยังที่ต้องเอาเด็กน้อยไปทิ้ง เพราะว่าการเลี้ยงเด็กทุกวันนี้มันก็ต้องบอกว่ามันเปลือง มันหลายอย่าง ค่าหมอ ค่าแพมเพิร์ส ค่านม ค่านั่นค่านี่ ตามมาบ่จบบ่สิ้น แต่ว่าหันสมมุติว่าบ่พร้อมบ่หยังก็ไปเฮ็ดหมอกเฮ็ดหมันให้มันเรียบร้อย ไปฉีดยาคุม ฝังยาคุมก็ว่ากันไป มีสารพัดอย่างที่สิเฮ็ดได้ บ่น่าสิมาเฮ็ดจั่งซี้ดอก เบิ่งไปก็ได้ ตาหน่ายอีหลีว่ะ